มีองค์เทพเทวาปกปักรักษาเนี่ยทำไมถึงอยากรู้
คือเหมือนมีบางครั้งเหมือนมีความรู้สึกว่า เหมือนมีคนอยู่กับเรา
เหมือนอีกจิตหนึ่ง
แล้ว ค่ะ แล้วคือเหมือนแบบบางครั้งก็เหมือนเขาแบบให้เรารู้สึกได้ว่าเหมือนมีคนอยู่ด้วยนะ แต่ก็แบบ จะมีความรู้สึกว่า คิดไปเองแบบคงไม่ใช่หรอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูเหมือนแบบเหมือนเขาบอกเหมือนเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่หนูจะเชื่อ sixth sense แรกคือเหมือนเขาบอก
อ๋อ ก็จะมีเซนส์ในจิตเราบอกว่าจะเป็นแบบนี้ก็คือมี
ใช่
sixth sense ที่เกิดขึ้นก็เลยทำให้เราเข้าใจว่าสิ่งที่เราสัมผัสได้สิ่งที่เราสื่อได้มี
ใช่ ใช่
sixth sense อยู่เนี่ยคือการมีองค์เทพเทวาปกปักรักษาใช่หรือไม่ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วมีอาการอะไรที่นอกจากนี้ไหม อาการที่เป็นเกิดขึ้นกับเรามีอาการปวดหัวปวดตัวหรือว่าไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วมีอาการอะไรเกิดขึ้นกับเราไหม
ถ้าเกิดไป ก็คือที่บ้านก็จะมีหิ้งแหละแล้วถ้าเกิดว่าเหมือนแบบว่าวันไหนที่เอาไปผลไม้ไปขึ้นหิ้งเองอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเหมือนพูดถึงไม่ได้ก็จะแบบมีอาการขนลุกขนหัวลุกขนตัวลุกทั้งๆที่แบบไม่ได้อะไร
ก็จะมีพลังบางอย่างที่เกิดขึ้นในตัวเรานะ
มันจะ
เดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวแม่จะบอกให้ด้วย เรียกว่าด้วยความศรัทธาที่เรามีนะก็เคารพในพระมารดาพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีด้วยแล้วก็ได้รู้ว่าเรามีและเราต้องปฏิบัติตนอย่างไร
ค่ะ
มีองค์ไหนและเราต้อง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ปฏิบัติตนอย่างไรในการที่จะเดินบนเส้นทาง สายธรรมสายเทพในการที่เราจะทำความดีตรงนี้แม่บอกให้เข้าใจนะว่าการที่ทุกคนน่ะ มีเซนส์สัมผัสหรือว่าอะไรก็แล้วแต่น่ะ ส่วนใหญ่ก็คือมีความศรัทธาจาก การมีองค์เทพมาก่อน เราอาจจะมีศรัทธาแล้วก็มีบุญสัมพันธ์กับท่านมา ไม่ว่าจะเป็นการบูชามีหิ้งอยู่แล้วหรือว่าบางคนไม่มีเลยก็ตามแต่ว่าท่านปกปักรักษาคุ้มครองเราและเมื่อถึงเวลาท่านก็อยากให้เรารับรู้ว่ามีท่านอยู่ไม่ว่าจะเป็นองค์ใดก็ตามท่านล้วนมาพาให้เราทำความดีเข้าใจนะแล้วเราอยู่ในศาสนาพุทธก็ต้องเดินตามรอยพระพุทธเจ้า ก็คือมีทานศีลภาวนาตรงนี้ที่เราจะต้องปฏิบัติตน ในการถวายบูชาท่านและการมีองค์เนี่ยบางคนก็กลัวว่ามีแล้วจะเป็นบ้าหรือว่าอะไรขอให้เข้าใจนะว่าถ้าเรามีความศรัทธาที่แท้จริงแล้วเรามีความตั้งใจในการทำความดีถวายไม่ได้เป็นบ้านะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเรานะลูกนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะหนูเข้าใจค่ะ
เข้าใจนะวันนี้แม่
เข้าใจค่ะ
ก็ขอให้ตั้งใจแล้วก็ตั้งจิตหลับตาแล้วก็ ทำจิตให้สงบแล้วแม่ก็จะขอสื่อตั้งจิตอนุญาตในการ สื่อกับองค์ในนะหลับตานะลูกนะ เมื่อตั้งจิตแล้วก็ขอให้เคารพในญาณใน ที่แม่จะอัญเชิญญาณพระมารดา พระแม่ศรีมหาอุมา นะ พระแม่ศรีมหาอุมาเทวี พระมารดา พระแม่ทุรคากาลีนะ ที่จะมาสื่อบอกให้เข้าใจว่า เรานั้นมีองค์ใดและต้องปฏิบัติตนอย่างไร ขอให้ตั้งใจแล้วก็ดำรงสติ นะ ผ่อนคลายไม่ต้องเกรงนะ ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย นะ รู้ว่าเราควรปฏิบัติตนอย่างไร การที่มีเทพมีองค์ เมื่อเรารู้แล้ว ต้องใส่ใจในการปฏิบัติตนในการหันมาเป็นคน ที่มีคุณค่า คุณค่าในที่นี้คืออะไร คือการรักษาจิตใจตนเอง พัฒนาตนเอง ให้รู้ว่า ความดีนั้นที่เรามีอยู่ในตัวเรานั้นน่ะ มีมากหรือน้อยแค่ไหน และเราพาจิตตนเองนั้นน่ะ ให้สามารถที่จะเป็นคนที่มีเมตตาเสียสละและแบ่งปันให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ และลูกก็จะสามารถเป็นผู้ที่มีญาณในที่ชัดขึ้น และสามารถเมตตาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้มากยิ่งขึ้น จิตแห่งความดีเปิดทางให้ลูกมีสุขภาพดี มีความสุข มีความสำเร็จ มีความสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจไว้ได้ ด้วยผลแห่งกรรมดีที่เราสร้าง ด้วยบุญบารมีที่เรามีในตัวเอง เทพเทวาที่ปกปักรักษาจะ ประคับประคองและหนุนนำให้ร่วงหล่นไม่ได้ไง ไม่ให้มีความร่วงหล่นได้ ท่านจะหนุนนำให้เราสูงขึ้น มีปัญญา มีสติ เจริญด้วยหน้าที่การงาน ทั้งทางโลกและทางธรรม พอเข้าใจใช่ไหมลูก
เข้าใจค่ะ
ญาณใน
หนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
อ่า อ่า